สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Autozoomerx วันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมสุดยอด SUV รุ่นใหม่ล่าสุด จาก Honda นั่นคือ Honda Control V สองพันยี่สิบเก้า สี Luxury Black Metallic ที่มาพร้อมดีไซน์หรูหราทันสมัย และเทคโนโลยีล้ำสมัย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Control V สองพันยี่สิบเก้า สีดำ Luxury Black Metallic เงางามสะท้อนความหรูหรา และพรีเมียมทุกมุมมองตัวรถถูกออกแบบ ให้ลู่ลม และมีเส้นสายเฉียบคมกระจังหน้าทรงใหม่ และไฟหน้าเลดทรงเรียวยาว ช่วยให้ด้านหน้าดูโฉบเฉี่ยว และทันสมัย เมื่อมองจากด้านข้างจะเห็นเส้นสายที่ต่อเนื่อง ตั้งแต่ด้านหน้าไปยังด้านหลังเสริมด้วยล้ออัลลอยดีไซน์พรีเมียม และสัดส่วน SUV ที่ลงตัวทำให้ Control V คันนี้ดูแข็งแรงทันสมัย และพร้อมทุกการขับขี่ ทั้งในเมือง และการเดินทางไกล ด้านหลังโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดแบบเรียวยาว พร้อมกันชนหลังออกแบบ ให้ดูสปอร์ตและมั่นคง ช่วยเพิ่มแรงกด ให้รถเกาะถนนดีขึ้นตัวเลขทะเบียน Control V ชัดเจน และสะท้อนความหรูหราเมื่ออยู่ใต้แสงไฟในโชว์รูม เกียร์สมรรถนะและเครื่องยนต์ Honda Control V สองพันยี่สิบเก้า มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ ที่เน้นประสิทธิภาพสูง และประหยัดน้ำมันระบบเกียร์อัตโนมัติใหม่ ตอบสนองเร็ว และระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะช่วยให้ผู้ขับมั่นใจทุกเส้นทางทั้งทางเรียบทางสูงชัน หรือแม้กระทั่งทางโค้งด้วยความเร็วสูง พวงมาลัยตอบสนองฉับไวระบบช่วงล่างถูกจูน เพื่อความนุ่มนวลและมั่นคงเบรกสมรรถนะสูงช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจในทุกสถานการณ์และระบบควบคุมเสถียรภาพ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ โซฟาและโคมไฟห้องโดยสารและเทคโนโลยี ภายใน Control V สองพันยี่สิบเก้า คือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา และความสะดวกสบายเบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพสูงแผงหน้าปัดดิจิทัล แสดงข้อมูลครบถ้วนระบบอินโฟเทนเมนต์จอสัมผัสทันสมัย รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนการควบคุมโหมดการขับขี่ และระบบความบันเทิงในรถ แสงไฟภายในห้องโดยสารสร้างบรรยากาศหรูหราและอบอุ่น ทำให้ทุกการเดินทางเป็นประสบการณ์ที่นุ่มนวลและสะดวกสบายการออกแบบทุกส่วน ตั้งใจเพื่อความพรีเมียมและการใช้งานจริง ลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปยุโรปแอฟริกาความปลอดภัย Honda Control V สองพันยี่สิบเก้า มาพร้อมระบบความปลอดภัยครบครันเช่น ระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพการขับขี่ วี เอส เอ ระบบเตือนการชนด้านหน้า Forward Collision Warning กล้องรอบคันและเซ็นเซอร์ช่วยจอด ทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจทุกเส้นทางและสร้างความปลอดภัยให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร ส่องแสงแวววาวสรุป Honda Control V สองพันยี่สิบเก้า สี Luxury Black Metallic คือ SUV ที่รวมความหรูหรา สมรรถนะสูงเทคโนโลยีทันสมัย และความปลอดภัยครบครันเหมาะกับครอบครัวผู้ที่ชื่นชอบ SUV Premium และคนที่ต้องการประสบการณ์การขับขี่ที่แตกต่าง การได้ขับหรือชม Control V สองพันยี่สิบเก้า คือการสัมผัสยนตรกรรมที่หรูหราทันสมัย และสะท้อนรสนิยมของผู้ครอบครองอย่างแท้จริง